ไลฟ์นี้แล้วนะคะแชร์แบ่งปันตอนนี้ออกไปเลยนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ ร่วมด้วยกันค่ะ ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ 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 เป็นไงคะตอนนี้
สวัสดีโอเคมาแล้วเหรอ ครับก็เพิ่งเสร็จเรียบร้อยครับก็ ตอนนี้ก็
รถคันสุดท้าย
รถคันสุดท้ายแล้วครับก็มี3กองตรงนี้แล้วก็3กองตรงนี้ครับทั้งหมด
36 คิว
36 คิวนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ก็ได้ทำบุญกันทั่วหน้านะครับ
เอาแล้ววันนี้ครูเบิร์ดไม่เปิดกล้องของครูเหรอคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับก็ยืมของครู อาจารย์เปิ้ลก่อนแล้วกัน <laughs> นะฮะ
ค่ะใครเข้ามาแล้วไม่รู้จะพิมพ์อะไรนะคะก็พิมพ์ว่าอนุโมทนาบุญกับทราย36 คิวด้วยกันนะคะ
ครับ
ตอนนี้อาจารย์เปิ้ลก็มาอยู่ที่วัดเรียบร้อยแล้วครูเบิร์ดอิสระได้เลยค่ะไปเล่นทรายได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับผมไปเล่นทรายก่อนนะฮะ
<laughs> ให้ครูเบิร์ดไปเล่นทรายก่อนนะคะก็ตอนนี้นะคะโครงการของเราเนี่ยก็บรรลุจุดมุ่งหมายแล้วเนาะก็คือตอนนี้รถขนทรายเนี่ยขนมาจนครบเนี่ย36 คิวนะคะเนื่องจากว่า ทางเจ๊ที่เป็นเจ้าของทรายเนี่ยนะคะเขาก็แบบเหมือนอยากทำบุญด้วยนะคะก็เลย ทำบุญมาด้วยอีกคิวนึงนะคะดูค่ะทรายก็จะประมาณนี้ค่ะนี่ นะคะ กองตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะประมาณนี้ประมาณ3กองใหญ่เลยค่ะก็อาจจะไม่ได้ตกแต่งอะไรนะคะคือพี่หมีเขาบอกว่าเขาจะเอาธงมาให้แต่ว่าเนื่องจากพี่หมีติดภารกิจตลอดเลยนะคะก็เลยทำให้ ยังไม่มีธงเนาะแต่มันก็ยังไม่ถึงวันด้วยแหละนะน้องก้องกำลังเล่นทรายอยู่นะคะทีนี้เมื่อกี้นี้อาจารย์เปิ้ลนะเข้าไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสนะคะคือหลวงตามอดหลวงตามอดบอกว่าก็อนุโมทนาบุญกับชาวครอบครัวสายสวรรค์ด้วยนะคะที่ลงขันทำบุญทรายมาเนาะส่วนคนบอกว่าเอ๊ะ ตอนนี้เอาทรายมาลงแล้วเนี่ยยังทำบุญได้ไหมก็ทำบุญได้นะทำบุญร่วมกันได้ค่ะ 800-247-6051 ค่ะ 800-247-6051 นะคะปฏิตาวิสิผากุล 100% เป็นการทำบุญค่ะเป็นการทำบุญทรายนะคะบัญชีนี้เป็นบัญชีทำบุญนะและอาจารย์เปิ้ลก็เนี่ยพามาที่วัดนะมีโบสถ์สวยๆด้วยนะคะเดี๋ยวจะหมุนให้ดูโบสถ์สวยๆอาจจะดูทรายเหมือนกองเล็กนะคะดูทรายเหมือนกองเล็กแต่ไม่เล็กนะ กองใหญ่เลยละค่ะ ทรายกองใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จริงๆวันนี้ก็จะมารับทรายก็มีอาจารย์เปิ้ลอาจารย์ปูครูเพนจี้นะคะแล้วก็ครูเบิร์ดนะคะแต่เนื่องจากว่าคุณแม่ของครูเพนจี้นั้นไม่สบายนะคะก็เลยมาไม่ได้เนาะก็เลยเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากกันค่ะคนที่เข้ามาเรียบร้อยแล้วเอ๊ะไม่รู้จะพิมพ์อะไรดีอะไรอย่างเงี้ยก็พิมพ์ว่าอนุโมทนาบุญกับทราย36 คิวค่ะ เป็นเขาเรียกว่าเทศกาลปีใหม่ไทยนะคะประเพณีขนทรายเข้าวัดนะคะเป็นมหากุศลนะคะอย่างยิ่งเลยแล้วก็ทรายที่เราเข้าวัดเนี่ยก็เป็นการชำระหนี้สงฆ์ด้วยนะแล้วก็ทำให้ชีวิตเป็นปึกแผ่นเหมือนดินเหมือนทรายด้วยนะคะโมทนาบุญค่ะขอทุกคนมีความสุขนะคะกับการแบ่งปันในวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะการแชร์วันนี้ก็จะเป็นการแชร์บุญเพราะว่าเวลาที่เราแชร์บุญออกไปแล้วเนี่ยคนที่เขาทำบุญรวมถึงคนที่ยังไม่ทำบุญเนี่ยก็จะได้เห็นถึงบุญกุศลนะที่เราทำนะคะรถขนทรายไปแล้วนะคันสุดท้ายมาลงแล้วนะคะก็มาขนกันตั้งแต่เช้าแล้วค่ะรถคันแรกเนี่ยคือ3 โมงเช้านะตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงแล้วเนาะก็ขนทรายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะขนทรายเข้าวัดนะน้องก้องก็กำลังทำกิจกรรมเล่นทรายอยู่น้องก้อง ดูความเรียบร้อยของขากางเกงนิดนึงนะคะลูก นะคะเวลานั่งอะไรทำให้เรียบร้อยนะคะ ก็ว่าอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาโมทนาบุญกับกองทรายตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณการแชร์ด้วย อ๋อมีทางนู้นอีก3กอง นะคะไปเดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้กี่คิวคะคุณพ่อ
นี่สาม18 คิว
ฮะ
18
ทางนี้18คิวค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูอีก18คิวทางฝั่งนู้นคือ36คิวเนี่ยแบ่งเป็น2กองนะคะเพราะว่า กองนึงเนี่ยก็คือเอาไว้ในตำแหน่งที่วัดจะใช้งานเลยเช่นตรงนี้เขาจะเกลี่ยให้มันเสมอกันเพื่อใช้งานวัดนะคะตรงนี้ก็จะไว้ใช้งานวัดเช่นเดียวกันนะคะก็คือเอาไปวางไว้ในพื้นที่ที่สามารถใช้งานได้เลยนะคะมาเดี๋ยวจะพาไปดูทางนู้นกันค่ะเป็นไงวัดสวยไหม วัดสวยน่าดูเลยนะคะ เมื่อกี้นี้ก็มีโอกาสได้สนทนาธรรมนะคะว่าเวลาจะพูดธรรมะทำอะไรก็ให้ หลบช้างอย่าห่างต้นไม้นะคะ เพราะว่าต้องให้พูดเข้าหลักธรรมนะคะก็ได้รับความชื่นชมมาจากหลวงตาก็รู้สึกปลื้มปิติมากนะคะที่ว่าไลฟ์เช้าของทุกวันเนี่ยเป็นไลฟ์เทวดานางฟ้านะคุยเรื่องธรรมะธรรมโมนะคะถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วนะ ตรงนี้อีก18ค่ะ ตรงนี้อีก18นะคะ นี่ตรงนี้ โอ้ยตรงนี้ดีจังเย็นสบาย <laughs> ตรงเมื่อกี้ตากแดด <laughs> อันนี้ก็จะเป็นทรายอีก18นะอีก18คิวทางเมื่อกี้18คิวนะตรงนี้ก็จะสงบมากนะคะอยู่ใต้ต้นไทรต้นโพนะใครไม่รู้จะพิมพ์อะไรก็ให้พิมพ์ขึ้นมาว่าสาธุอนุโมทนาบุญนะคะกับทราย36คิวนั่นเองค่ะโอ้โหอลังการมาก ไม่มีคนมาตกแต่งทรายช่วยเลย มาบ้านอยู่ใกล้ๆกันมาตกแต่งเร็วมาปั้นเป็นเจดีย์เร็ว เป็นเจดีย์สวยๆนะคะแชร์ออกไปค่ะถ้าอยากจะให้บุญนี้ถึงหน้าบ้านใครก็แชร์ออกไปอยู่หน้าบ้านใครก็ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็มีความสุขนะคะ มีความสุขไหมคะมีความสุขขอหัวใจรัวๆค่ะ ก็เป็นบรรยากาศดีๆนะคะของการทำบุญทรายในวันนี้นะขอให้พวกเราทุกคนโมทนาบุญด้วยกันค่ะขนทรายเข้าวัดนี่ดูทรายเลยค่ะ โอเค ปิติสุขกันทุกคนเลยนะคะกี่โมงแล้วเนี่ย นะคะ ปีติสุขกันทุกคนเลยนะคะดูทรายไปค่ะดูทรายแชร์ทรายไปนะคะ เมื่อกี้อาจารย์เปิ้ลปล่อยคลิปสั้นไปแต่ไม่รู้ว่าโหลดหรือยัง เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ เดี๋ยวนี้ลงคลิป YouTube ไปก็โหลดช้านะคะ ตรงนี้เย็นสบายทีเดียวค่ะ นะคะเย็นสบาย อ่ะ โอเค ตรงนี้รู้สึกจะเห็นวิวสวยเลย แชร์ออกไปเลยค่ะแชร์ออกไปเลยนะคะ ว้าวว้าว นาทีขนทรายนะคะวันนี้นาทีขนทรายค่ะใครยังไม่ทำบุญทรายทำได้นะคะ ยังทำได้เรื่อยๆค่ะเพราะว่าตลอดเทศกาลสงกรานต์เนี่ยบัญชีนี้ก็จะเป็นบัญชี365 วันทำบุญด้วยกันทุกวันนะคะแล้วก็เป็นบัญชีทำบุญทรายด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทรายที่เห็นนะคะทั้งหมด36คิวด้วยกันอีกคิวนึงเป็นเจ๊เจ้าของร้านทำบุญมาด้วยนะคะก็คิวนึงก็คือ460 บาทนั่นเองนะคะก็รู้สึกปิติสุขมากนะคะมีปีนึง อาจารย์เปิ้ลรวบรวมลงขันกับพี่น้องสายสวรรค์ได้5คิวปีที่แล้ว30คิวปีนี้ได้เยอะกว่าปีที่แล้วอีกค่ะ36คิวค่ะใครเข้ามาแล้วอย่าพิมพ์แค่ว่าสาธุนะให้พิมพ์ว่าสาธุอนุโมทนาบุญกับทราย36คิวนะคะที่จะเห็นตรงเนี้ยซึ่งวัดเนี่ยก็จะได้ใช้นะคะในงานสาธารณประโยชน์ต่างๆนะคะเราก็จะได้บุญได้ปิติไปด้วยกันนะคะสาธุกับทราย36คิวค่ะสาธุสาธุสาธุนะคะใครยังไม่ได้ลงขันก็ลงขันได้นะเรื่อยๆเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยววัน นั่นน่าจะเท่านี้แหละค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันมะรืนเนี่ยก็อาจจะเข้ามาทำบุญนะคะใกล้แล้วค่ะใกล้ประเพณีสงกรานต์แล้วใครที่ตื่นเต้นนะคะแล้วก็อยากจะส่งต่อบุญของเรานะสามารถส่งต่อบุญได้โดยการแชร์โดยการแบ่งปันค่ะวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็เอาบรรยากาศสวยๆนะคะมาฝากพอสมควรแล้วเนาะไหนดูซิ ผ่านไป7นาทีแล้วนะ ใช่ใช่ค่ะพิมพ์มาถูกแล้วค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับทราย36คิวค่ะใช่ค่ะถูกแล้วเนาะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยแล้วกันเพราะเพิ่งจะ7นาทีนะคะ เป็นไงคะวัดร่มรื่นไหมใครที่ชอบงานบุญแบบนี้นะคะใครที่ชอบงานบุญลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวประมาณออกพรรษา อาจารย์เปิ้ลจะมีการทำโรงทานอาหารนะคะก็เตรียมตัวติดตามนะคะใครอยากจะเป็นเจ้าภาพความร่ำรวยกับอาจารย์เปิ้ลนะคะอาจารย์เปิ้ลทำโรงทานหอยทอดแล้วก็ใครที่อยากจะส่งอาหารอะไรมาที่วัดนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนค่ะใครที่ ยังไม่มีที่เที่ยวที่ไหนนะคะวัดบึงแสนสุขนครราชสีมาเป็นวัดที่เหมาะกับการเที่ยว เพราะว่ามีศาลาอุโบสถที่สวยมากมีพระเยอะมากนะคะวัดบึงแสนสุขนะคะพระประธานนาคปกใหญ่ที่สุดในโคราชนะคะแล้วก็จีวรประดับด้วยตาที่3นะคะรวมถึงบรรยากาศต่างๆเนาะอ่ะเดี๋ยวถ้ายังไงแถมให้นิดนึงมีใครอยากจะดูพระคะอยากดูพระประธานไหมโอ้แต่มันต้องเปิดไฟเหมือนกันนะ ใครอยากดูพระประธานนะคะเดี๋ยวพาไปดู นะก่อนที่เราจะ ส่งบุญส่งกุศลตรงนี้นะคะก็อธิษฐานจิตให้บรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ โอ้เดี๋ยวที่วัดก็จะมีประตูไม้สักนะคะที่สั่งมาจากลาวนั่นแหละเป็นไม้ทั้งแผ่นแผ่นใหญ่มากแล้วก็สลักนะคะสลักด้วยเนี่ยค่ะท่าฤาษีดัดตนเนี่ยนะคะใช่ไหม นะคะอันนี้ก็คือวัดนะ เดี๋ยวดูก่อน ทุกทีอาจารย์เปิ้ลเข้าอีกทางนึงนะคะทางนี้เดี๋ยวพาเข้า โอ้ไหนใครจะเข้าตามมา อันนี้เป็นศาลาวัดนะคะอีกนิดนึงค่ะ ไปอีกหน่อยค่ะโอเค นี่ค่ะ วัดบึงแสนสุขนะคะพระประธานนาคปกใหญ่ที่สุดในโคราชนะคะก็ใครที่เกิดวันเสาร์นะคะหรือว่ามีญาติเกิดวันเสาร์ <laughs> มีเพื่อนเกิดวันเสาร์ก็สามารถที่จะมาเที่ยวมาเยี่ยมชมได้นะคะสวยงามมากเลยนะคะอย่างที่เห็นเนี่ย เอาละค่ะวันนี้บรรยากาศของทรายนะคะก็จะจบลงไปด้วยพระประธานตรงนี้ใครแชร์ออกไปขอให้ร่ำรวยใครแชร์ออกไปขอให้โชคดีโมทนาบุญกับเทวดานางฟ้าเทวดาหญิงเทวดาชายของอาจารย์ทุกคนนะคะพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะฟิตแช่กล้องไว้ตรงนี้ก่อน นะคะจะได้อธิษฐานจิตค่ะอธิษฐานเลยค่ะปีนี้อยากได้อะไร นะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเงินไหลมาเทมา มีความรักอันนี้ชื่อว่าหลวงพ่อทันใจนะคะไม่ต้องไปถึงพม่าหลวงพ่อทันใจอยู่แค่โคราชเองค่ะขออะไรได้ทันใจทุกอย่างนะคะตามนี้เลยนะคะ150 ล้าน100 ล้านสุขภาพดีลูกเต้าเป็นอภิชาตบุตรขอคงขอคู่ได้หมดค่ะ อธิษฐานเลยค่ะ แชร์แล้วกดอธิษฐานนะคะ อนุญาตให้ดูชัดๆค่ะ ตามนี้ มีความสุขกันทุกคนนะคะ มีความสุขทุกคนเลย ดูค่ะดูแลอธิษฐานนะคะอธิษฐานจิตเลยนะ บางคนบอกว่าเอ๊ะทำอะไรกันนะคะ ดูอธิษฐานจิตค่ะ มีความสุขไหมคะ สักการะด้วยการกดไลค์ก็ได้นะคะแสดงความ confirm ค่ะรับพลังโชคดีนะคะ อธิษฐานค่ะอธิษฐานนะคะ วันนี้นะคะเราได้ทั้งทำบุญทราย แล้วก็นมัสการหลวงพ่อทันใจวัดบึงแสนสุขนครราชสีมาด้วยค่ะ ขอให้บุญใดๆที่พวกเราทำร่วมกันในครั้งนี้ ส่งผลถึงการเงินความรักสุขภาพนะคะ รวมถึงหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า ไม่มีหยุดเลยนะคะ ทุกอย่างหลั่งไหลมาเทมาพลังสิริมงคลพลังความโชคดีนะคะทำอะไรก็ได้เงินไม่ทำอะไรก็ได้เงินค่ะ มีความสุขกันมากๆค่ะ ใครแชร์ขอให้รวยนะคะ กดมาได้ทุกไอคอนเลยค่ะ เพื่อแสดงการ confirm ความสำเร็จนะคะ confirm บุญบารมีที่เราทำร่วมกันค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์เปิ้ลขอลาไลฟ์นี้นะคะ ไปกับภาพนะคะ ภายในพระอุโบสถนะคะ พระประธานของเรานั่นเองนะคะ ชื่อว่าหลวงพ่อทันใจค่ะ วัดบึงแสนสุขนครราชสีมานะคะ ปักหมุดมาเที่ยวกันได้ค่ะ สาธุนะคะ โมทนาบุญค่ะ